สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง เอ แอนแฟมิลี่ นะคะ จะมาทำเมนูน้ำพริกปลาร้านะคะ ปลาร้าปลาดุกของเรานั่นเอง แล้วก็ปลาสวายทอด แล้วก็ผักต้มนั่นเอง เรามาเริ่มที่น้ำปลาร้าก่อนเลย ก็จะใส่น้ำเปล่า น้ำปลาร้าขวด ตั้งไฟจนน้ำปลาร้าของเราเดือดก่อนนะคะ เราถึงจะใส่ปลาดุกหั่นชิ้นนั่นเอง วันนี้แอนใส่สี่ชิ้น ห้ามคนนะคะ ให้เรานำเนื้อปลาให้โดนน้ำให้หมด แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยจนกว่าปลาดุกจะสุกนั่นเอง มะขามเปียก ชิ้นปลาสวายสำหรับทอด ใส่เกลือป่นนิดหน่อย น้ำปลา เพื่อให้มีกลิ่นหอมเวลาทอดนั่นเอง น้ำมันพืชสำหรับทอด ใส่ปลาสวายลงไปทอด ไม่ต้องกลับบ่อยนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละ ทอดจนเหลืองกรอบเลยนะคะ วัตถุดิบน้ำพริกของเราก็จะมีพริกนะคะ แอนใช้พริกหยวกกับพริกชี้ฟ้าแดง กระเทียม และก็หอมแดง ตามนี้เลยนะคะ เผ็ดตามความชอบเลย ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย เพื่อจะคั่ววัตถุดิบของเราให้สุกนั่นเอง แอนนำไปหั่นเพื่อให้คั่วง่ายและตำง่ายนั่นเอง เราก็จะคั่วไปจนกว่าทุกอย่างจะสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมนั่นเองนะคะ แล้วก็นำไปใส่ครกตำเลย ความละเอียดตามชอบ แต่ไม่ต้องละเอียดมากใส่เนื้อปลาดุกที่เราต้มในน้ำปลาร้าและแกะก้างออกแล้วลงไปตำต่อเลยใส่เนื้อมะขามเปียกที่นำไปต้มกับน้ำปลาร้าเมื่อสักครู่ ความเปรี้ยวแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่ นำมาใส่ลงไปตำในครกเลย ชิมรสชาติเลย ตามความชอบของเราเลยนะคะ เค็มเผ็ดเปรี้ยว เสร็จแล้ว แอนก็จะนำปลาดุกที่แอนเหลือไว้ มาใส่แต่งหน้านั่นเอง รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เราจะมาตั้งน้ำสำหรับการลวกผักให้สุกนั่นเอง ผักนี่ก็ตามชอบเลยนะคะ วันนี้แอนมีกะหล่ำ เห็ดนางฟ้า แล้วก็มะเขือนิดหน่อย ใส่เกลือลงไปเพื่อให้ผักมีสีสวยงาม ใส่ตอนน้ำเดือดแล้วก็ให้รีบปิดฝาหม้อ รอจนกว่าผักจะสุกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาร้า ปลาทอดแล้วก็ผักต้มผักสดนั่นเอง อันนี้เป็นเมนูเด็ดของบ้านแอนเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆเลย อร่อยด้วย โดยเฉพาะปลาทอดนี่ก็อร่อยมากเลย กินคู่กับน้ำพริกและผักเข้ากันเป็นที่สุดเลย วันนี้ช่อง เอ แอน Family ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ